ค่ะและมาที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะหนุ่มหมากปริญค่ะก็ได้แถลงข่าวเปิดใจนะคะกลางกองละครพบรักของผู้จัดนกสินใจค่ะก็ที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะคะถึงข้อความในโปรแกรมไลน์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ไม่เหมาะสมถึงคุณแม่ของนางเอกสาวมิ้นท์ชลิดาที่เผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์มาตั้งแต่ต้นอาทิตย์นะคะหนุ่มหมากเนี่ยหน้าตายิ้มแย้มแต่ว่าแฝงความกังวลโดยเปิดใจว่ารู้สึกเครียดแล้วก็ยอมรับผิดว่าทำไปโดยวู่วามใจร้อนพร้อมกับบอกว่าเสียใจแล้วก็ขอโทษทุกฝ่ายโดยเฉพาะคุณแม่ของนางเอกสาวมิ้นท์ชลิดาด้วยค่ะ
ค่ะ
เกิดขึ้นนะครับ ผม เอ่อหลายวันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับ ก็ขอระบายนิดนึง ผมก็ทำให้ผมเครียดแล้วก็นอนไม่หลับมาหลายวันเหมือนกัน แล้วก็มีคำพูดมากมายที่อยู่ในหัวผม หลายคำมาก วงเล็บเป็นคำสุภาพนะครับ ผมยอมรับครับว่าผมผิดจริง ๆ เอ่อ ผมยอมรับว่าผมวู่วาม ผมใจร้อนไปจริง ๆ แล้วก็ <coughs> ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษ ขอโทษไปทาง ช่องสาม ขอโทษไปทางผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนผมมาตลอด ขอโทษ เอ่อ แฟนคลับ ที่ เอ่อ ที่ทำให้เดือดร้อนนะครับ แฟนคลับของผมเอง แล้วก็แฟนคลับของ เอ่อ น้องมิ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ ที่สำคัญที่สุด ผมอยากจะขอโทษ เอ่อ คุณแม่ของน้องมิ้นด้วยครับ ขอผมขอโทษจากใจจริงๆ ผมผมวู่วามไปแล้วผมยอมรับผิดแล้วนะครับผม
โดยหนุ่มหมากยังบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นปัญหาความไม่เข้าใจกันของคนสองกลุ่มที่มีมานานแล้วแต่ก็ไม่ขอลงรายละเอียดนะคะเพราะว่าไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วก็ไม่เกี่ยวกับสาวคิมเบอรี่ด้วยหนุ่มหมากก็บอกว่าได้บทเรียนแล้วแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็จะทำให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นโดยตั้งแต่เกิดเรื่องก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปคุยกับน้องมิ้นแล้วก็คุณแม่แต่ก็มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่แล้วนะคะแล้วก็จะหาโอกาสเข้าไปขอโทษกับคุณแม่อีกครั้งด้วยค่ะส่วนผลกระทบกับเรื่องงานนี้ยังไม่มีเพราะว่าบอกว่าตัวเองก็สามารถแยกความรู้สึกกับการทำงานได้แล้วก็จะเป็นเรื่องดีหากตัวเองกับน้องมิ้นจะกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีกันได้เหมือนเดิมนะคะหนุ่มหมากบอกว่า แถลงข่าวเสร็จแล้วก็รู้สึกโล่งขึ้นค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับที่มาเฝ้าดูมาให้กำลังใจแล้วก็มอบดอกไม้ให้กับหนุ่มหมากด้วยนะคะโดยหลังจากแถลงข่าวเสร็จหนุ่มหมากก็ได้ไปเข้าฉากในละครพบรักที่ถ่ายทำกันเกือบทั้งวันเลยค่ะหลังจากนั้นแล้วนะคะทางผู้สื่อข่าวค่ะบางสำนักค่ะก็ได้มาปักหลักรอนะคะน้องมิ้นท์ชาลิดาอยู่ที่อาคารมาลีนนท์ค่ะเพื่อมารอสัมภาษณ์คุณแม่กับน้องมิ้นท์นะคะน้องมิ้นท์เนี่ยเพิ่งออกจากห้องสอบแล้วก็เดินทางมาฟิตติ้งละครแก้วตาหวานใจของผู้จัดตู่ปิยวดีมาลีนนท์ในช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะแต่บรรดานักข่าวก็ต้องผิดหวังนะคะโดยคุณสมรักณรงค์วิชัยรองกรรมการผู้จัดการแล้วก็รักษาการผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการของช่องสามก็บอกว่าอยากให้ทั้งคู่ได้เข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจกันก่อนค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะในเร็วๆนี้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
ต่างคนต่างฝ่ายเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยกับผู้ใหญ่กับทางพี่สมรักเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าต่างคนต่างมาค่ะ
ค่ะ
ส่วนจะมีการแถลงข่าวร่วมกันหรือไม่ก็ต้องรอดูว่าทั้งคู่มีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่นะคะ จากการสอบถามคุณแม่ก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรกับเรื่องนี้ แต่กับน้องมิ้นเองก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเครียดบ้างนะคะ
อืมค่ะเรียกว่าเจอกันเมื่อไหร่ก็ดีเพราะว่าได้มาปรับความเข้าใจกันเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะมาที่เมื่อเช้านี้บ้างค่ะที่วัดภาษีนะคะน้องเพชรก็เป็นลูกชายคุณ
ค่ะ